ไปโซนตะวันออกครับ ตะวันออกเลยครับ นี่ ต้นอะไรเนี่ย ต้นสมเปอร์ มีต้นสมเปอร์เยอะต้นนี้ ไม่ใช่สิ สมเปอร์ที่ไหน เคียนเนาะ ต้นตะเคียนนะครับนี่ใบอย่างนี้ มีต้นตะเคียนด้วย นะครับสระน้ำครับ โอ้มีต้นตะเคียนต้นนี้ครับ โอ้ต้นตะเคียนเป็นแถวเลยครับแถวนี้ครับ อืม อนาคตใหญ่ครับ แถวหนึ่งนี่เป็นตะเคียนทั้งหมดเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ต้นที่มีเจ้าแม่ครับ โตทะลุไปก็ได้เป็นเจ้าแม่ครับโอ้รอดทุกต้นเลยครับเนี่ยหลายต้นเลยครับเป็นแถว เนี่ยใช่หมดเลยครับเนี่ย นี่ครับ เอาไปนู่นครับเนี่ยเนี่ย นี่ ต้นตะเคียนครับ สระน้ำเลยครับนี่ โอ้มีใบแล้วครับนั่นเริ่มใบเขียวๆแล้วครับ สระน้ำครับน้ำนิ่งเหลือเกินครับ ป่าน้ำนิ่งครับน้ำลึกครับ ป่าธรรมชาติครับ แน่นหนาครับตรงนี้ครับ แน่นตึ๊บเลยครับต้นอะไรที่ไม่อะไรครับเยอะแยะมากมายหลายต้นครับ หลาย ครับ ต้นไม้ครับสวนป่าวัดอินทราสุการามครับ ต้นไม้ครับ โอ้จัดปริวาสกรรมนี่เหมาะเลยครับ ให้คุณจะมีโอกาสสักปีหนึ่งครับ เราจะมาทะลุฝั่งตะวันออกครับในด้านนี้ครับ ใบหนาครับโอ้ยมีร่มแล้วครับเนี่ยมีใบแน่นแล้วครับนี่ เออ ได้มาสองอาทิตย์มั่งครับ อ่ะ เออ แน่นหนาแล้วครับนี่ ร่มแล้วนี่เย็นสบายเลยทีนี้ กลางวันมานั่งเล่นครับนี่ข้างล่างโล่งโจ้งดีจังเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ทะเลดีมากเลยเนี่ย ต้นไม้สวยๆมากครับ เนี่ยต้นไม้อย่างนี้ใบเร็วมากครับ เบงจนเบงครับภาษาเราครับ ใช้เบงมาฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ย ขาวๆครับนี่อุ้ยใบครับ อ้าว ยอดเลยครับ อืมทุถนนจนได้ครับไม่หลงครับ อ่าเรื่องอะไรจะหลง จะค่ำแล้วเนี่ยถ้าหลงก็โดนเสือสิครับ อ่า <laughs> ถ้าหลงก็ ช่วยเลยครับ ไม่ได้ หมาจิ้งจอกไล่ ตกกลางคืนมาน่ากลัว นะครับ ดูสิครับต้นไม้เขายังน่ากลัวเลยครับนี่ รู้ว่าใส่บ้านไหนเมืองไหนครับนี่ ใส่เกาหลีก็ไม่ใช่ ดูสิครับ ต้นโยงระยางใบก็ไม่มีครับ ใบปลิวข้างบน ธรรมดาต้นไทรมันต้องมีรากแทงลงมาตรงนี้เยอะๆนี่ไม่มีเลยครับโล้นๆกับสีขาวอีก ใบเขาก็ยาวๆด้วยครับ สายนี้ไม่รู้จักเลย <coughs> ใส่หลายประเภทครับ เนี่ยโซนนี้ครับ ใหญ่ๆครับ เลยครับ มานี่ก่อนครับใหญ่ๆเลยครับ